สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อระบบการพิจารณาคดีอาญาในบ้านเรากันนะคะ
ครับผม
โดยจะอิงจากเนื้อหาในเอกสารหลักการดำเนินคดีอาญา และระบบพิจารณาคดีไทย ของผู้ช่วยศาสตราจารย์เฉลิมวุฒิสารากิจค่ะ คือเราอยากจะทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานที่มันต่างกัน แล้วก็ดูว่าของไทยเราเนี่ยเอามาปรับใช้ยังไงบ้าง
ครับ เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับ การเข้าใจเอ่อความแตกต่างระหว่างระบบหลักๆ ที่ใช้กันอยู่ทั่วโลกเนี่ย มันจะช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่า ระบบของไทยเราเอ่อมีเอกลักษณ์ยังไง หรือว่าหยิบยืมแนวคิดไหนมาผสมผสานบ้างครับ
งั้นเรามาเริ่มตรงความแตกต่างของ สอง ระบบหลักก่อนเลยดีไหมคะ ระบบกล่าวหาหรือ adversarial เนี่ยค่ะ ที่เขาบอกว่าเน้นคุ้มครองสิทธิเสรีภาพผู้ถูกกล่าวหา
ใช่ครับ
ศาลก็จะกลางๆหน่อย ปล่อยให้คู่ความพิสูจน์กันเอง เหมือนแข่งกีฬามีกรรมการคอยดูแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ หลักการคือแบบนั้นเลย คือในเรื่อง due process ศาลเป็นกลางมาก ๆ ส่วนระบบไต่สวนหรือ inquisitorial เนี่ย จะตรงกันข้ามพอสมควร
ต่างกันยังไงคะ
คือระบบไต่สวนจะเน้นประโยชน์สาธารณะ ในการหาความจริง เพื่อลงโทษคนผิดให้ได้ ศาลเลยมีบทบาทเอ่อค่อนข้าง active ในการค้นหาความจริงนะครับ อาจจะลงมาถามพยานเองเลย
อ๋อศาลลงมาลุยเองเลย
ประมาณนั้นครับ แล้วก็มักจะใช้เอกสารเป็นหลักในการพิจารณา การพิจารณาบางทีก็อาจจะไม่เปิดเผยทั้งหมด หรือไม่จำเป็นต้องทำต่อหน้าจำเลยเสมอไปครับผม แนวคิดมันต่างกันที่รากฐานเลย
เข้าใจแล้วค่ะ อันนึงเน้นการต่อสู้ของคู่ความ อีกอันศาลเป็นตัวหลักในการหาความจริง แล้วทีนี้เอ่อระบบของไทยเราล่ะคะ เอกสารว่ายังไงบ้างคะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ เพราะของไทยเราเนี่ยมีลักษณะเอ่อผสมผสานกันอยู่ครับ
ผสมผสาน
ครับ คือในเอกสารก็จะชี้เห็นว่า อย่างประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา หรือปวิอาญาเนี่ยในมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ก็กำหนดให้การพิจารณาและสืบพยานต้องทำโดยเปิดเผยต่อหน้าจำเลย อันนี้คือหัวใจของระบบกล่าวหาเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ซึ่งก็อาจจะได้รับอิทธิพลมาจากทางอังกฤษ เพราะนักกฎหมายไทยยุคแรก ๆ ก็ไปเรียนที่นั่นกันเยอะครับ
ก็เลยมีกลิ่นอายของระบบกล่าวหาค่อนข้างชัดเจน แต่ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเพียวๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เพราะว่าถ้าไปดูมาตราอื่น อย่างมาตรา สองสามห้า ในปวิอาญาเหมือนกัน ก็ดันเปิดช่องให้ศาลมีอำนาจถามโจทก์จำเลย หรือพยานเองได้ ถ้าเห็นว่าจำเป็นนะครับ
เอ้า อันนี้เหมือนระบบไต่สวนเลยนี่คะที่ศาลเข้ามาช่วยหาความจริงได้
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะที่หยิบยืมมาจากระบบไต่สวน ที่ศาลไม่ได้เป็นแค่กรรมการเฉยๆ แต่เข้ามามีส่วนร่วมในการแสวงหาข้อเท็จจริงได้ด้วย
แสดงว่าระบบกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาของไทยเรานี่เอ่อก็คือการเอามาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทของเราเองสินะคะ มีความเป็นลูกผสมเอนเอนไปทางกล่าวหา แต่ก็ยังให้ศาลมีบทบาทในการหาความจริงได้อยู่
ประมาณนั้นเลยครับ การผสมผสานแบบนี้มันก็ทำให้ระบบเรามีความยืดหยุ่นนะครับ คือศาลก็ยังเข้ามาช่วยได้ถ้าจำเป็น แต่หลักๆ ก็ยังให้ความสำคัญกับการสู้คดีของคู่ความอยู่
ค่ะ ประเด็นเรื่องระบบนี้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ ทีนี้ในเอกสารก็ลงลึกไปถึงหลักการสำคัญที่ใช้ในการดำเนินคดีด้วยใช่ไหมคะ เริ่มจากหลักการดำเนินคดีอาญาตามกฎหมายหรือ legality principle อันเนี้ยมันคืออะไรนะคะ ตามที่เอกสารอธิบายไว้
ครับ หลัก legality principle เนี่ยเอ่อถ้าสรุปง่ายๆก็คือ เมื่อมีคดีอาญาเกิดขึ้น แล้วมันเข้าองค์ประกอบความผิดตามกฎหมายเป๊ะๆแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่รัฐโดยเฉพาะตำรวจอัยการ ต้องดำเนินคดีทุกกรณีเลยครับ ไม่มีข้อยกเว้น
ต้องทำทุกคดีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ว่าจะมีคนมาร้องทุกข์หรือเปล่า หรือคดีมันจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม คือถ้าผิดกฎหมายก็ต้องดำเนินคดีหมดเลยอัยการเอง พอฟ้องไปแล้วก็จะมาถอนฟ้องทีหลังตามใจไม่ได้ด้วยครับ
โห ฟังดูเข้มงวดมากเลยอะค่ะ หลักการนี้มีไว้ทำไมคะ เพื่อความเท่าเทียมเหรอคะ
ใช่ครับ เหตุผลหลักเลยคือเพื่อรับประกันความเสมอภาค ทุกคนอยู่ใต้กฎหมายเดียวกันหมด ป้องกันการใช้ดุลพินิจแบบเอ่อไม่เป็นธรรม หรืออาจจะมีการใช้อิทธิพลเข้ามาแทรกแซงกระบวนการได้นะครับ มันสะท้อนแนวคิดว่า รัฐต้องลงโทษคนผิดเสมอ เพื่อทดแทนความเสียหายให้สังคม
อืม แต่ความเข้มงวดมากๆ แบบนี้มันก็น่าจะมีผลกระทบตามมาเหมือนกันนะคะ แบบว่า
แน่นอนครับ ข้อเสียที่เห็นชัดๆ เลยก็คือ คดีเล็กๆ น้อยๆ มันอาจจะล้นศาลได้ง่ายๆ เพราะไม่มีการกลั่นกรองด้วยดุลพินิจเลย ทุกคดีต้องไปศาลหมด
ทำให้ภาระศาลเยอะมาก
ครับ แล้วก็ทำให้อัยการมีบทบาทในเชิงนโยบายทางอาญาค่อนข้างจำกัด คือเหมือนเป็นแค่คนยื่นฟ้องตามกฎหมายเป๊ะๆ ระบบมันเลยอาจจะดูเอ่อแข็งกระด้างไปหน่อย ไม่ค่อยยืดหยุ่นในบางสถานการณ์ครับ
ความแข็งกระด้างนี่เองก็คงนำไปสู่หลักการที่อยู่ตรงข้ามกันเลยใช่ไหมคะ คือหลักการดำเนินคดีอาญาตามดุลพินิจหรือ opportunity principle อันนี้คือให้ความยืดหยุ่นได้
ถูกต้องครับ หลัก opportunity principle นี่คือให้อำนาจเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะอัยการนะครับ ในการใช้ดุลพินิจที่จะไม่สั่งฟ้องคดีได้ แม้ว่าจะมีหลักฐานว่าผิดจริงก็ตาม
อ้าว ไม่ฟ้องก็ได้เหรอคะ
ครับ โดยอาจจะพิจารณาปัจจัยอื่น ๆ ประกอบ เช่น อายุของผู้กระทำผิด ประวัติหรือสภาพแวดล้อม หรือดูว่าการฟ้องคดีไป มันจะได้ประโยชน์ต่อสาธารณะจริง ๆ หรือเปล่า หรือแม้แต่ฟ้องไปแล้วก็อาจจะถอนฟ้องได้ ถ้ามีเหตุผลสมควรครับ
การให้ดุลพินิจแบบนี้มีเหตุผลเบื้องหลังยังไงคะ เพราะมันก็ดูเหมือนจะเสี่ยงเรื่องความไม่เท่าเทียมได้เหมือนกันนะคะ
ครับ เหตุผลก็คือพยายามจะลดความเข้มงวดของหลัก legality ลง ให้ระบบยุติธรรมมันเอ่อยืดหยุ่นขึ้น เหมาะกับสภาพสังคม กับตัวบุคคลมากขึ้น แล้วก็สอดคล้องกับแนวคิดการลงโทษสมัยใหม่ด้วยครับ ที่ไม่ได้เน้นแค่แก้แค้นอย่างเดียว
ค่ะ
แต่จะมองเรื่องการป้องกันอาชญากรรมด้วย ทั้งป้องกันทั่วไปคือเตือนสังคม กับป้องกันพิเศษคือแก้ไขตัวผู้กระทำผิดเอง แล้วก็ช่วยให้กระบวนการยุติธรรม มันมีประสิทธิภาพขึ้นด้วย ลดคดีที่ไม่จำเป็นออกไปครับ
เข้าใจเลยค่ะ มันที่การพยายามหาจุดสมดุลนะคะ ระหว่างความแน่นอน ความเท่าเทียม กับความยืดหยุ่นประสิทธิภาพ หลักนี้ก็น่าจะช่วยแก้ปัญหาในบางกรณีที่เอ่อการเดินหน้าฟ้องคดีอาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดี
ใช่ครับ
อย่างคดีที่ซับซ้อนมาก ๆ หรือมีประเด็นสังคมการเมืองมาเกี่ยว แต่ก็นั่นแหละค่ะ ความท้าทายก็คือจะใช้ดุลพินิจยังไงให้โปร่งใส เป็นธรรมที่สุด
ถูกต้องครับ เป็นการชั่งน้ำหนักที่ละเอียดอ่อนมากครับ
สรุปแล้วนะคะ จากที่เราคุยกันมาตามเอกสารวันนี้เนี่ย เราก็ได้เห็นภาพความแตกต่างของระบบพิจารณาคดีอาญา ทั้งแบบกล่าวหา แบบไต่สวน แล้วก็เข้าใจลักษณะผสมผสานของระบบไทยเรา ที่จะเอนไปทางกล่าวหาหน่อยๆ
ครับ
แล้วก็ได้รู้จักหลักการสำคัญสองขั้วคือ legality ที่เน้นความแน่นอน เท่าเทียมกับ opportunity ที่เน้นความยืดหยุ่นประสิทธิภาพ
ครับผม และประเด็นที่เอกสารนี้ทิ้งท้ายไว้ให้คิดต่อนะครับ ซึ่งผมว่าน่าสนใจมาก ก็คือว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ ในสังคมไทยทุกวันนี้เนี่ย การถ่วงดุลระหว่างความเคร่งครัดของ legality กับความยืดหยุ่นของ opportunity เนี่ย มันปรากฏออกมาในรูปแบบไหนบ้าง
อืม น่าคิดนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคดีที่แบบว่าเป็นที่สนใจของสังคมมาก ๆ การตัดสินใจที่จะใช้หรือไม่ใช้ดุลพินิจในบางกรณีเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของเรายังไงบ้าง อันนี้เป็นคำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องเอ่อช่วยกันพิจารณาหาคำตอบกันต่อไปในสังคมนะครับ